Baby Rosalie น่ารักมากๆเลยค่ะ คนสวยจากรัสเซียเพิ่งมาถึงนะคะ โอ้ยหลับปุ๋ยมีความน่าเอ็นดูมากเลยลูก แม่หนิงกำลังจับถ่ายรูปนะคะ นี่ชุดที่หนูได้ไปจะเป็นชุดไหมพรม ส่วนหมวกจะเป็น prop ที่แม่หนิงเอามาเปลี่ยนถ่ายให้นะคะ นี่แขนขาเต็ม body ผ้า ตาหลับนะคะลูก ผมจิ้ม mohair ขนตาจิ้ม คิ้ว paint มีรอยขีดข่วนที่หน้าแม่หนิงซูมให้ดูใกล้ๆ ปากจุบุมากเลย ผิวสวยจังเลยค่ะลูก แม่หนิงค้างไว้ให้ดูนะคะ จำเลือด เส้นขนเล็กๆที่หน้าผากไปถึงผม ผมสีเข้มๆ น่ารัก แขนขาเขาจะขดๆค่ะ จะมันเหมือนเราเหยียดมือบิดขี้เกียจขาขดอยู่ แม่หนิงจับให้ดู ห่อน้อย ห่อน้อย นี่บิดไปบิดมา น่ารักมาก อึ๊บ อึ๊บ นี่ แม่หนิงมีคิดตัวเนี้ยด้วย คือคิดเนี้ยน่ารักมากเลย ปากเขาแบบจุบุ เป็นคิดปั้นนะคะ เป็น limited kit มีใบเซอร์ใบเกิด ผิวสวย เล็บสวย แม่หนิงให้ดูผิวที่แขนกับหน้านะ เล็บสวยงามมากมาย เอ็นดูอะลูก ขาขดขดดูสิเหมือนเด็กที่แบบเพิ่งคลอดอะค่ะ เขาจะขดขด ขดขาไว้อย่างนี้ อืมหลับปุ๋ยเลยคนสวย แล้วแม่หนิงจะให้ดูผมนะคะ เดี๋ยวถอดหมวกแป๊บนึงค่ะ ถอดหมวกแล้ว นี่ เห็นรอยขีดข่วนเพิ่มด้วย เห็นไหมคะ รอยจุด รอยสิว รอยขีดข่วนเพียบเลย คนสวย แม่หนิงใช้แสงธรรมชาตินะ เราจะเห็นความธรรมชาติของเขามากๆเลย จ้ำเลือดที่ตา คิ้ว ผมของน้องนะคะ จิ้มแซมสองสีตรงด้านในผมนี้ โอ้ย น่าเอ็นดูจังเลยค่ะลูก ดูสิ นี่จะเป็นเข้มกับอ่อนนะคะ แม่หนิงจับหัวน้องให้ดู อาจจะโฟกัสไม่ชัดนะ อ่ะ เดี๋ยวแม่หนิงให้ดูชัดๆนะ ฝั่งนี้ จึ๊บ จิ้มเรียงเส้นสวยงาม อื ขวัญน้องอยู่นี่ ปึ๊บ ไล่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 จิ้มไป ปึ๊บ นอนหลับปุ๋ย เอียงคออีกฝั่งหนึ่งค่ะลูก ปึ๊บ นี่หัวทุยทุย หลับปุ๋ยปุ๋ย หูหนูนี่ ง่วงมาก นี่ค่ะ แขนน้อง ยกได้แบบนี้ นี่ body ผ้าด้านใน เราจะใส่ชุด เอ็น บี นะคะ หรือว่าแรกคอด ใส่แพมเพิร์ส ใส่หมวก ใส่คาดผม น่ารัก นี่ แม่หนิงมีหวีตรงนี้ เพื่อที่จะค่อยๆหวีเขา เป็นหวีโมแฮร์ แล้วก็เป็นหวีสำหรับวิกนะคะ นี่ ค่อยๆค่ะ หรือว่าใช้มือเป่าเรานะคะ รูปเบาๆแบบนี้ สางเบาๆแบบนี้ได้เลย เบามือนะคะ นี่ ใส่หมวกก็ใส่เข้าไปเลย ให้ดูหน้าน่ารักใกล้ๆอีกรอบนึงนะคะ เอ็นดู จูบูจูบู อืม เสยปากขึ้นไป มีคางบุ๋มบุ๋ม น่ารัก เอ็นดูหนูรู้ไหม รักน้องนะ ไปดูรูปนิ่งหนูได้เลยค่ะ